รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแล้วก็ Line in นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ เป็นยี่ห้อ National Model RX 5070 ตัวเครื่องทำจากพลาสติกกับอลลอยนะครับ ส่วนบน top จะเป็นอลลอย ส่วนนี้เป็นพลาสติกนะครับ เครื่องเป็นวินเทจนะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟตรงรุ่นแถมให้หัวกลมนะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ 220 โวลต์นะครับ ล้างถ่านสะอาดนะครับ แต่ไม่ได้ลองถ่านให้นะครับใช้ถ่านทั้งหมด 6 ก้อนเบอร์ดีนะครับถ่านไฟฉายบ้านเรา ถ่านผมไม่พอที่จะ test นะฮะเสาวิทยุไม่หักไม่เอาเครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ เป็นสินค้ามือสอง เป็นสินค้ารุ่นปู่รุ่นย่าแล้วนะฮะ ก็จะเก่าหน่อยนะครับ ตัวนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาอัดลงเทปได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุก่อนเลยตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือ volume ไม่สามารถลดสุดได้นะครับ เดี๋ยว test ระบบวิทยุก่อน เลื่อนมาตรงกลางนะครับ วิทยุเนี่ยเสียงมันจะออกเบาๆ ก็คือเนี่ยลดสุดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น volume ตัวนี้จะเป็น balance ตัวนี้เป็นโทนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกฟังก์ชันเล่นเทปบวกวิทยุพร้อมกัน ตัวนี้ปรับความเร็วมอเตอร์ ความเร็วเทปนะครับ ตัวนี้เลือกสเตอริโอ mono นะครับ ด้านล่าง mono ของวิทยุนะครับ พวกนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เลือกเล่นพร้อมกันกับวิทยุพร้อมเทปนะฮะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูทีละขั้นตอน ถ้าเลื่อนลงด้านล่างจะเป็น AM นะครับ รับได้ทุกเครื่องของบ้านเรานะครับ หน้าปัด 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
นะคะ
เป็นคลื่นบ้านเราหมดเลย
หรือว่าตระกูลเบอร์รี่ก็อยู่ในบำรุงสายตาของเราอยู่แล้วก็สามารถที่จะช่วยนะ
อันนี้ AM นะครับ นะครับ เลื่อนขึ้นจะเป็น FM นะครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย เพราะฉะนั้นเราเองก็คงจะต้องบริหารการจัดการเรื่องของเงินในกระเป๋าถ้าเป็น
รับได้ทุกเครื่องของบ้านเรานะครับสถานะไฟติดนะครับ สถานะไฟ FM สเตอริโอติด
ต้องอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางมาในประเทศไทยด้วยเช่นเดียว
นะครับ ติดปกตินะฮะ volume มันลดสุดไม่ได้นะครับมันจะดังฝั่งนี้นิดหนึ่ง
มา ตกผลึกแล้วแต่ว่า flight ไม่มี flight ก็ปรับราคาสูงขึ้น
เนี่ย volume มันจะควบคุมยากนิดหนึ่งอันนี้แจ้งตำหนิแล้วนะครับอันนี้แจ้งตำหนิตัวนี้ไป
มันก็องค์ประกอบหลายอย่างเหมือนกันนะแล้วก็เศรษฐกิจในแต่ละประเทศที่เราคาดหวังว่าเขาน่าจะเป็น
แต่ฟังได้ปกติแล้วครับนะครับ แต่ผมทดสอบอัดนะครับ
นักท่องเที่ยวเป้าหมายเนี่ย
อัดจากวิทยุลงเทป
อันนี้เขาก็พยายามที่จูงใจให้คนของเขาไม่ต้องเดินทางออกนอกประเทศเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแข่งขันใน
ใส่ม้วนเปล่าเข้าไปนะครับกด record ปุ่มเดียวเลย
หลายมิติมากๆในการที่จะจูงใจว่า
ครับ กด record ปุ่มเดียวนะครับ สถานะไฟติดทุกอย่างติดนะครับ
คุณมาประเทศไทยคุณได้ประสบการณ์ experience tourism
สถานะแบตทุกอย่างติดนะครับ
อย่างคุ้มค่า
มีไมค์ในตัวนะไมโครโฟนตรงนี้นะครับ
คุ้มค่า มากๆอย่างไรไม่ทราบเดี๋ยวเราต้องไปดู
อันนี้ผมกดอัดแล้วนะครับกำลังหมุนสังเกตเลขเคาน์เตอร์นะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นนี้จะพาคุณผู้ฟังไปติดตาม
เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับเต็มระบบเลยเทปนะครับ
เรื่องของแผนของปี 2567 ของการท่องเที่ยวแล้วก็มาแตะ
สายพานใหม่ทั้งหมดนะครับ
เรื่องของปี 2566 สักนิดหนึ่งนะคะจากช่วงของเรารวมคิดกันค่ะ
ด้านข้างก็จะเป็น line in line out นะครับ
เติมมุมคิด
ตัวนี้น่าจะเป็น
สนับสนุนโดยอิสแม
ลงไมค์พวกนี้จะเป็น Line in Line out แล้วก็ช่องไมค์
ค่ะ ช่วงตะมุมคิดเราเอาข่าวเรื่องของการท่องเที่ยวมาฝากกันนิดนึงนะคะเพื่อให้ผู้ประกอบการที่เป็น
ช่องหูฟัง headphone ตัวใหญ่ 6.3 นะครับ อัน
supply chain ที่เป็นผู้ให้บริการเป็นห่วงโซ่หนึ่งที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะก็จะได้
นี้ หูฟังปกติเป็นระบบสเตอริโออันนี้เสียบหูฟัง 3.5 ไอตัวเนี้ยนะครับหูฟังปกติของเรานะฮะเสียบตรงนี้ได้เป็น Line out นะครับ
มีการปรับตัว วางแผน เราจะได้รู้ว่า อ่ะรัฐบาลเขาวางยุทธศาสตร์มาแบบนี้
เดี๋ยว Line in เดี๋ยวทดสอบขั้นตอนต่อไปนะครับ
แล้ว เราจะเดินทิศทางต่ออย่างไรบ้างนะคะไปดูนิดนึงก็แล้วกันค่ะว่าทางททท.เองก็มี
พอเลื่อนลงนะครับจะเป็นเทปนะครับกอขวา สังเกตเลขเคาน์เตอร์นะครับ
นะคะจากช่วงของเติมมุมคิดกันค่ะ
อันนี้ที่อัดจาก วิทยุเมื่อกี้นะครับ
ช่วงเติมมุมคิดสนับสนุนโดย ISMEC
อันนี้โหมดเทปนะครับ กอซ้ายนะครับ สังเกตเลขเคาน์เตอร์นะครับ กอขวา ตรงนี้นะครับ ได้หมดนะครับต่อไปเดี๋ยวผม test Line in เลื่อนฟังก์ชันขึ้นบนสุดนะครับ เดี๋ยวต่อจากเครื่องนี้นะครับเพื่อเป็น Line in เดี๋ยวทดสอบคร่าวๆให้นะครับ ปึ๊บนะฮะ เสียบตัวบนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดจากเครื่องนี้นะฮะ สงสัยจะผิดสี นะฮะฟังได้ปกติ นะฮะลูกค้าสามารถต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเช่นโทรศัพท์ผ่านสาย AUX 3.5 มาเป็น สาย RCA นะครับ เนี่ยสายอย่างนี้เลยนะครับเป็น RCA แล้วก็แปลงมาเป็น 3.5 มม.นะครับเป็นสายออก 3.5 เปิดจากอุปกรณ์อย่างเช่นโทรศัพท์หรือว่า Walkman อย่างเงี้ย
การตัว leasing ก็ใช่มันหลายมิติ
เดี๋ยวทดสอบอัดนะครับอาจจะอุปกรณ์ภายนอกนี้นะครับ
แล้วแต่ว่าประสบการณ์ของผู้ที่เดินทางไปท่องเที่ยวนั้นเขามีความคุ้นชินหรือยังไม่มีประสบการณ์เลยเพราะฉะนั้นเขาก็จะว้าวในมุมของ
กด record เหมือนเดิมปุ่มเดียวนะครับ ก็จะเริ่มหมุนนะครับ อันนี้ต่อจากเครื่องนี้
ความรู้สึกของเขานะคะอ่ะงั้นเรามาดู
ลูกค้าสามารถไป DIY
ทาง
ต่อจากพวกอุปกรณ์บลูทูธนะครับเครื่องรับบลูทูธนะครับเพื่อเข้ามาฟังเครื่องนี้ได้เลยเป็นวินเทจนะฮะ
ททท. เองก็มุ่งเน้นว่าการเที่ยวเมืองรองเนี่ยจะทำให้ มีการกระจายรายได้สร้างความยั่งยืนใน5 ภูมิภาคส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบรับผิดชอบมากขึ้น
แต่นี้มีเครื่องรับบลูทูธที่เป็นสาย อย่างเงี้ยฮะสายออก
ตามเป้าหมายขององค์การสหประชาชาติด้วยนะคะ
3.5 นะครับ
สู่เกณฑ์การส่งเสริมการท่องเที่ยวยั่งยืนของประเทศส่งเสริมการตลาดออนไลน์
เยอะแยะเลยนะฮะใน Shopee Lazada นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปิดตัวนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงด้านล่างสุดเป็นเทปเหมือนเดิมขอขวา
ออฟไลน์
กด play
เที่ยวเมืองรองเนี่ยจะทำให้
อันนี้ที่อัดจากเครื่องนี้เมื่อกี้นะอันนี้ผมถอดแล้ว
มีการกระจายรายได้สร้างความยั่งยืนใน5ภูมิภาคส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบรับผิดชอบมากขึ้นตามเป้าหมายขององค์การสหประชาชาติด้วยนะคะสู่เกณฑ์การส่งเสริมการท่องเที่ยวยั่งยืนของประเทศส่งเสริมการตลาด
นะครับ ใช้งานได้ทุกระบบครับนะครับ แค่วอลลุ่มควบคุมไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะเสียงมันจะคอกแคกอย่างเงี้ยนะฮะ ลดสุดไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ
บางทีถ้าเราไม่
แต่ก็ฟังได้ปกตินะครับไม่เลวร้ายนะครับ
เปลี่ยน
กรุงเทพมหานคร FM
ต่อไปเดี๋ยวผมจะ test ระบบเทปนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูว่าเทปกับวิทยุเล่นพร้อมกันยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม ปรับความเร็วช้าเนี่ยความเร็วช้าของเทปนะครับ นะฮะ แล้วเวลาจะเล่น วิทยุ พร้อมกันนะฮะให้เปิดวอลลุ่มตัวนี้
อาจ
เลื่อนตัวนี้ขึ้นบนสุด
ให้เขา มีความสุขใจในการ
เนี่ยฮะเปิดวันนี้
Activity คือสร้างผลผลิตด้านนี้ว่า
นะฮะแล้วก็เลื่อนตัวนี้ขึ้นบนสุดถ้าจะตัดก็เลื่อนตัวนี้ลงนะครับ
ในช่วง การเพื่อสร้างสมดุลนะคะ
เล่นพร้อมกันก็เลื่อนขึ้นนะครับ
幼い日の
ระบบสเตอริโอนะฮะแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ
妹たち
ซื้อไปก็ปรับเสียงตรงนี้เอานะครับปรับช้าเร็วนะของเทป มันจะมีช้ามีเร็วประมาณ ปรับเอานะฮะส่วนผมตัวนี้เลื่อนมาขวาสุดเลยนะครับ มาตรฐานเวลาอัดให้เลื่อนตัวนี้ตรงกลาง เวลาอัดเทปนะครับ แต่เวลาฟังเพลง ให้เลื่อนตัวนี้มาขวาสุดเลยนะครับ เสียงมันจะได้มาตรฐานกว่านะครับ
初めての口づけにバラ。
โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ